มาผสมเกสรกันค่ะ สองต้นนี้ แต่ว่าเราจะเอานี่เก็บเกสรไว้ อันนี้จะเก็บเกสรเอาไว้นะ แต่ว่าไม่ใส่ผสมต้นนี้ เดี๋ยวจะเอา แอล บี เข้า ตัดอันนี้ก่อน เอาแปะไปดูดิป้าดิ แล้วโทรเข้าบ้านทำไมเนี่ย เอ๊ะโทรเข้ามือ ขอโทษนะคะ พอดีโทรศัพท์เข้า มาผสมเกสรกัน ตัดได้เกสร นี่เดี๋ยวใส่เกสรนี่ ใส่ไว้รวมๆกันนะคะมิเห็นไหมเอ่ย เนี่ย เคาะเคาะรวมๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย มันมีผง เราไม่เอาเกสรนั่น เดี๋ยวก็ผงออก เนี่ยค่ะ แค่เคาะๆหน่อยมันก็ออกแล้วค่ะ ผงเกสร เนี่ย เนี่ยค่ะ ปัดๆหน่อย ละอองก็จะมีเห็นไหมเยอะแยะเลยละออง เนี่ยค่ะ เคลียร์ๆหน่อย ไอ้อย่างเงี้ย ไอ้ก้านขาวๆอย่างเงี้ย เราไม่เอานะคะ เนี่ยถ้าเคาะอย่างเงี้ยก็คือเกสร นี่ นี่คือหลายๆอันรวมกันนะคะเนี่ย เขียนว่ายิมด่างนิดหน่อย เพราะนิดหน่อยจริงๆอะ <laughs> เนี่ย แล้วก็มีต้นอื่นก็ด่างนิดหน่อย แล้วก็ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเอาใส่ แอล บี ด่างใส่ลงไป เราอยากชอบ แอล บี อันเนี้ย เนี่ยผสม เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ก็ยัดใส่เข้าไป นี่กะว่าจะรอเกสรพี่ทิว พี่ทิวหน้าบาน ไม่มาสักที <laughs> สงสัยไปรษณีย์ อุ ไปรษณีย์ไอ้นี่ละ เนี่ย ก็ใส่ยัด แป๊บๆหน่อย อันนี้คือเกสรที่เก็บไว้อยู่ในตู้เย็น เนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็บีบตัวเมียหน่อย เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ อันนี้เราก็จะเอา แอล บี เข้า ด่างเหมือนกัน แต่อันเนี้ย ไม่ด่าง อันเนี้ยไม่มีด่างเลย เราจะไม่เก็บเกสรไว้อันนี้ เราไม่ชอบ เขียวๆเราไม่ชอบ เราชอบด่างหน่อยๆก็ยังดี มีเยอะละ อันนี้เกสรดอกสวยนะ เนี่ยดูดิ ดอกสีขาวสวย ซ้อนสวยเลยเดี๋ยวดูดิ สีขาวอลาม เนี่ยทรงสวยนะ เดี๋ยวเราจะเอา นี่ แอล บี ด่างนิดหน่อยเข้า เผื่อติดด่าง เราชอบ แอล บี ทรงมันสวยดีอะ ยิมโนก็สวยแต่เราชอบ แอล บี มากกว่าทรงมันไอ้นี่ดีอะ แต่เนี้ยบานมาสองสามวันแล้ว ไม่รู้ติดปะ เนี่ย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าคะ ถ้าใครคอมเมนต์มาขอโทษด้วยนะคะ พอดี วางกล้องเอาไว้ วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆ ถ่าย ให้ดูการผสมเกสร ก็เลยยังไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ถ่ายกล้องหลัง เสร็จแล้ว เท่านี้แหละ ผสมเรียบร้อยแล้ว สองต้น วันนี้วันที่อะไรอ่ะ วันที่สี่ วันที่สี่เดือน เดือนห้า วันที่สี่เดือนห้าผสมวันที่สี่เดือนห้า เดี๋ยวลองมาดูกันว่าติดไหม วันที่สี่เดือนห้าปีหกสี่ น่าจะติดแหละ คิดว่านะ เนี่ยค่ะ ก็เก็บไว้ เขียนเอาไว้ แล้วก็อย่าไปเก็บไว้ในตู้เย็น โอ้โอ้โอ้ เนี่ยกล่องไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวต้องใส่ถุงนี้ไว้หน่อย กันไว้ กันเกสรหก จะได้อยู่ในถุง
จีกระจู กับแบบนี้
อะไรลูก โอ้หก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  ว่าไงครับ หนุ่มน้อย
ไม่มีใคร ไม่มีใครดู ไม่มีใครดูแล้ว มีแค่นี้
ไง ลูกชาย <laughs>
<laughs> ไม่มีใครดูหรอ
ฮะ
มีใครดูหรอไม่มีคนดู
อืม
ถ่ายไว้เก็บไว้ให้เพื่อนเหรอให้เพื่อนดูดู ช่วยเหรอ
เดี๋ยวก็ อ่า ไปผสมเกสรนั่นกันดีกว่า ไม่ขาดเลยเพื่อ ขนแมวขนหมาขนแมวขนนกกันดีกว่า ให้ขนแมวขนขนแกะไปดูกันดีกว่า
ขนนกฮูกขนฮูก เดี๋ยวซื้อ
เดี๋ยวพาไปนั่นไม่ต้องลูก
ฮะ
เดี๋ยวมานี่เองไม่ต้อง
ร้อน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 
อุ้ย
ร้อนแล้วเนี่ยอุณหภูมิร้อน
อืม เครื่องร้อนง่ายอะ ไอโฟน อะ
แบบนี้ไม่ไม่ต้องการแบบแอร์เย็นๆกว่า
อ้าว อันนี้ก็จะบานแล้ว บานอีกดอกหนึ่ง พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยผสม เพิ่งบานวันแรก บานไม่เต็มที่ด้วย นี่ก็ ที สามหนึ่งหนึ่ง ที สามหนึ่งหนึ่งห้า อันนี้ ที สามหนึ่ง ก็ผสมไปแล้วเหมือนกัน อืม อ๋ออ๋อ โอ๊ย นี่ โซนแมมทั้งหลาย นี่มาผสมกันดีกว่า นี่ดอกชมพู อันนี้เริ่มผุบแล้วนี่นะ ดอกชมพู ผสมวนไป อันนี้เห็นเขาว่าแกะกันนะ แต่แกะจริงเปล่าไม่รู้ แต่ขนฟูฟ่องอลังการ อืม ผสมวนไป นี่ก็แย้มละ อืม นี่ก็ดอกชมพู มีฝักละหนึ่งฝัก แต่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยดึง ปล่อยไว้นั้นก่อน อืม ก็ นี่ก็ฝักเต็มเลยค่ะ เห็นไหม มีคนสนใจไหม เนี่ย ฝักเพียบเลย เดี๋ยว ล้างเมล็ดขาย เอาป่ะคะ ใครสนใจทักมาได้นะ ฝักพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ฝัก ก็นี่ก็ เนี่ยค่ะ ตัวแม่แม่เขา แม่แม่พ่อพ่อ ก็มีใครสนใจเมล็ด ก็ทักมาได้นะคะ นี่ก็ฝักผสมอะไรไม่รู้ มันติดของมัน ก็คู่กันอันเดียวเนี่ยแหละค่ะ คู่กันอันเดียวผสมไป ไปทั่ว อันนี้เพาะเอง เนี่ยเพาะเอง อืม มีต้นไหนผสมอีกไหมหนอ นี่ก็เพาะเอง อันนี้ อันนี้ก็เพาะเองค่ะ อืม อันนี้มีต้นเดียวนะ ที่มีดอกอะตอนนั้นน่ะ มันออกมาแต่ไม่รู้ว่าคือผสมอะไรกันไปมากไม่รู้ ปั่นมั่วไปหมด นี่ก็มาแล้วดอกค่ะ ขนนกเหลือง ปั่นไปเรื่อย แง้มดิ จิ้ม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  ว้า ดอกเสียหมดเลย ปั่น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 มันขนแน่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันก็เลยไม่ค่อยบานเท่าไหร่นี่ ดอกแรกของบ้านเลยนะเนี่ย ต้นเนี้ย ดอกแรกของบ้านเลยที่ดอกมาเนี่ย ดูดิ เป็นสีส้มหรือสีเหลืองเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็หน่อเขานะ เนี่ย แยกมาเนี่ยหน่อ อันนี้ก็ต้นของอันไหนก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย อ๋อสีขาว เนี่ยหน่อเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย แยกออกมา ดูน้องช้าง หนามเปียบเลย อุ๊ย ฝักเยอะแยะเลย เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องจับออกมาละ เดี๋ยวต้องออกมาละ เบียดกันแล้ว เบียดเสียดกันแล้ว นี่นกคูก นกคูก อันนี้พวกนี้นกคูก
พี่ตาโบโล
โห ดูดิ เปียบเลยอะมาเปียบเลยดอก นี่ นี่ก็เรียกอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ตอนแรกได้มากระถางสองนิ้ว ได้ฟรีมาด้วยเนี่ย จับเอียงก่อน <laughs> เอียง ก็งอกก็แงก เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเขาแล้วอ่ะ เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ สูงแล้ว ต้นมันสูง อันนี้เหมาะช้าง ช้างคิด
ช้างคิดน้อย
คิดน้อยอะไรอ่ะ คิดมากๆดิ นี่ขนนกทั้งหลาย ก็มีเนาะ ขนนกขาว นี่มีคริสอันหนึ่ง คริสสองต้น
ออกแล้วเข้ามา เข้ามาออก
นู่น
เข้าออก อย่างเงี้ย ไหนบอกว่าจะพักส่งไง
ผสมเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ผสมเสร็จแล้ว
เออทำไมต่อ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ เอาคนนั้น คนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่อยู่กับเรา
สวยไหม
อยู่ดิ ไมโบ
ต้นน้อยๆที่แยกออกมาเนี่ย ตอนนี้เริ่มต้นเริ่มใหญ่ละ
เนี่ย
อืม เนี่ยยังระบบปิด ขี้เกียจรดน้ำไงก็เลยใช้ระบบปิด
ไมโบ
แต่ข้างล่างมีรูนะ อันนี้ข้างล่างมีรู แต่ใช้ระบบปิดเอา เนี่ย เขียวกระจีอยู่ ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีเท่านี้แหละค่ะ พอดีจะมาผสมเกสร ชื่อ
แว่
บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ